ร้านตำปากเปิดครับ ก็แค่29 ปีไม่เจอกัน
เอาวิดีโอเหรอที่ถ่ายเค้ก
29 ปีผ่านไป ไวไปป่ะ
ไอ้เหี้ยผัวกูมาพร้อมพ่อกูเลยนะ พ่อกูแม่งเหมือนเลยเนี่ย
Next trip home tour คราวหน้า
โอเค
โอเคไหม
นี่เลยไปบ้านแม่ก่อนเลย
home tour
เออบ้านแม่ก่อนเลย
โอเค See you home tour ทริปหน้า
คีโตไอเอฟ
โอ้โหเสียดายหน้ามา
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว
โอ้โห ร้องไห้เลยเหรอ
หน้าเหมือนแม่เหมือนกันนะเราอ่ะ
เออ
หน้าเหมือนแม่หน้าเหมือนแม่
โอ้นี่จ๊ะเอ๋มาในจอ
Happy birthday
เอาเป่าเป่าเป่า
เป่าเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน
เอายางเอายาง
เปล่าเปล่า
เอาด้วยทำปากด้วยทำปากด้วย
นี่ทีมมึงต้องมาถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้เว้ยต้องถ่ายตรงเป่าไว้ตรงนี้
ทำปากจูได้ป่ะ
ทำปากจู
เอายังเอายัง
ยายเอา
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวอีกที
เร็วเร็ว
เอาเปล่า
เอากันดิ
เออ
ตัวเถาอะไปเยาวราช
หมายเลย
คนเดียว มันอยู่คนเดียวอะเอา สู้เลยวะ
เท่าที่กูดูแล้วในกล้องเนี่ยเมียกูสวยสุดเลย ตำปากเปิดครับ แจ้งวัฒนะ
เฮ้ยสามัคคี
เจ้าของร้านก็เป็นอย่างเงี้ยครับก็คิดดูแล้วกันจะมากินไม่กินก็ไม่รู้นะแล้วแต่ดุลพินิจเลย นี่หน้าเจ้าของร้านครับ อ้าวไม่มีคนครบแล้วเนี่ย ยังไงยังไง
ออกมาด้วยออกด้วย
ไอ้บุหรี่ก็ไม่ดูดแต่กูออกด้วย <laughs> โอ
เราก็เรียกว่ากล่องพระ
้
วิดีโอด้วย
See you next trip โอเค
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 ตัดลงช่องเลยนะเดี๋ยวกูอันนี้เดี๋ยวกูไปจะไปให้ชวนพักพวกมาช่วยไลค์ให้
เป็นไปได้นะเพื่อนๆที่อยู่แถวแจ้งวัฒนะซอยสามัคคีนะ
มากินกันให้เยอะๆนะครับ
มันมีร้านอื่นแถวทางนู้นอะเยอะเลย ขอร้องละไปลองไปชิมดูก่อน ลองไปชิมดูก่อน ไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าไปชิมร้านนู้นแล้วมาลองร้านนี้จะได้รู้ว่าที่เนี่ยสุดยอด นี่เจ้าของร้าน หน้าที่แดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะหน้าเลือด <laughs> ด้วยความเป็นส่วนตัวนะครับของการจัด meeting กลุ่มเล็กๆนะ
กูว่าไม่เป็นไม่ไหวแล้วแหละ
มาร้านนี้เลย เจ๋งมากสุดยอด
ห่วงแต่กล่องขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์เชียร์